จ้า แต่เจ้า เนี่ยเออ คุณโยมแม่วิเชียรเนาะคุณโยมแม่วิเชียรขอผล ตอนนี้กำลังร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดเราอีกแล้วคณะกรรมการจดชื่อหน่อยท่านโยม จดชื่อให้โยมหน่อยเออ เออ เข้าทุกอย่างเข้าทุกอย่างเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังบูรณะหลายอย่างโยมไม่รู้จะพูดบอกให้เข้าอะไรเข้าทุกอย่างก็ได้โยมครับ นะ ญาติโยมถ้าพร้อมใจกันอย่างนี้ทางวัดเชิงคีรีก็มีความยินดี เนาะดีใจด้วย กับนะขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนาะจะคิดจะทำจะสร้างอะไรก็เป็นผลสำเร็จถ้าโยมช่วยกัน หนูชื่ออะไรจ๊ะหนูชื่ออะไรจ๊ะ อ่าชื่ออะไรจ๊ะอ่ะจบ อืม อ่าหนูจบเองเลยสบายใจดีเนาะกรรมการของเราบางครั้งก็หูไม่ค่อยจะดีเครื่องมันดัง